สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแม่
หกโมง
ตอนนี้อะไรหกโมงพอดี
หกโมง พอดีนะคะ มาแวะหาของกินที่ตลาดสด <laughs> ตลาดสดจริงๆนะคะ บรรยากาศ <laughs> บลาเราจะไม่กินไก่สดค่ะ ยังล้างหน้าไม่เกลี้ยงเลยค่ะ หลังจากที่ลงจากเวทีแล้ว แล้วก็หิวมากๆนะคะ บรรยากาศก็คือของสดเยอะมากนะ ยังไม่ได้กินอะไรเลย หาร้านละหาร้านยากมาก นี่ค่ะ ปลาเอยอะไรเอยผักต่างๆ นานา ของหลายอีหลีค่ะ พี่เจมส์อาทิตย์เป็นคนชวนมานะทุกคน หนูเลยยังล้างเครื่องสำอางไม่หมดเลยอ่ะแม่แม่ ยังล้างไม่หมดเลยอ่ะ <laughs> สู้ชีวิตมากเลยอ่ะ โอ้โหอ่อนอัวมากค่ะวันนี้ เอียงก็
แบตจะสิเบิด
เบจซิเบิร์ดหนูดีนะ มีโทรศัพท์แม่ไม่งั้นไม่รอดโอ้ยแม่แม่อันเนี้ยคือหนูเล็กพยายามล้างมันล้างไม่ได้จริงๆนะ อันเนี้ยคือมีเมื่อคืนอ่ะ มีพี่ช่างแต่งหน้าเขาแบบว่าเขาอยากจะแต่งหน้าให้เรา เขาเขาแบบว่าอนุแบบว่าแบบ <laughs> เขาแบบน่ารักมากอยากแต่งหน้าให้หนูเล็ก ไม่เอาแล้วแม่ แม่หลอกหนูเล็กอะว่าให้หนูเล็กซื้อหมูปิ้ง
เอาไหมหมูปิ้งไหมลูก
แต่แม่ไม่เอาอะแม่หลอกหนูอะไม่เอาแล้วหนูไม่กล้ากิน แต่ว่าเขาอยากแบบเขามาแต่งหน้าให้เรา คือเขาน่ารักมากแต่งสวยมากด้วย แต่ว่าหนูเล็กก็
ปลาต้องโกเป็นตาแซ่บมากเลย
แต่แต่หนูเล็กก็คือแบบ เออ ก็ให้เขาแต่งอะไรเงี้ย แต่เวลา ล้างก็คือลำบากนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันเป็นกาว กาวที่ติดขนตานะคะเอามาปัดคิ้ว มันเป็นปกติอยู่แล้วเนาะ เวลาเราแต่งหน้ากับทางช่างแต่งหน้าที่เขาเก่งๆอ่ะ เขาจะใช้กาวติดขนตามาปัด ให้คิ้วมันอยู่ทรงอะไรเงี้ย ตอนนี้คือยังล้างไม่สะอาดเลยนะคะ พี่เจมส์ชวนมาเดินตลาดหาของกินก่อน ยังล้างหน้าไม่สะอาดเปลี่ยนเสื้อก็เดินลงมาจากข้าง บนรถเลยนะคะ แม่เรียก อะไร ขนมต้มเหรอแม่
ถ้าขนมต้มกินอยู่
อะ แล้วแม่ไม่กินนะ
ไม่เอาไม่เอาข้าวต้ม
เออ
กินขนมต้ม
เออ
ว้าวโดนดักปล้นแล้ว
ใครอ่ะ เออ
อยู่ท้องใส่ปะ
บ่ละ สามหน่อสามสามคนนะคะ ของน่ากินมาก ตลาดสดอีหลีค่ะ
อู้ดอกไม้
อ้ายเราเดินผ่านที่กินมาหรือยัง
ยัง
อุ้ยเราได้เป็น feel แบบว่าตลาดแบบ <laughs> เราได้แบบ feel แบบตลาดแบบน่า น่ากินอ่ะ ดูเป็น feel แบบ คิดถึงบ้านเลยเนาะ ของขายหลาย หลายอีหลี พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง แล้วสิมากินอัน ร้านซับในดิน
ฮัลโหลพี่ เห็นไฟแดงบอ ไฟแดงหลังยางเขามาในตลาดเลยครับ
อืม
สายมือเลยครับ
มันคืออย่าง
ใช่ใช่ครับ
นี่ค่ะ
ใช่ครับเดินเข้ามาในตลาด
กินง่ายๆ สไตล์บ้านเรา สไตล์เรานะคะ เนี่ยค่ะ
หมูกล้องใหญ่เลย
อาหารยามเช้า สวยเนาะ สิบสี่เหรอ
สิบสามโปร สิบสามโปรสิบสี่โปรแม็กแม็ก
มันค้างบางยัง
ไม่ต่าง
ของเล็กมันไปแล้ว
เจมซื้อกี่ปีถามงี้ดีกว่า
สองปี
โอ้มันเล็กใช้นาน
เจ็ดปี <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ ต้องจิ้มนมข้น อือหือ
อร่อยมากเลยครับต้องจิ้มนมข้น
<laughs>
โจ๊กใส่ไข่ไหม ยายเขาใส่เข้าไปละ ได้ไหม
นี่ใส่
ใช่ครับ
ได้เนาะ
ใส่หมูใส่หมูกรอบด้วยใช่ไหมครับ
เออ
เรื่องหมูกรอบ
โจ๊กก็ใส่หมูกรอบ
<laughs>
โจ๊กก็ใส่หมูกรอบครับ